สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับวันนี้เอาทิหลาพามากินข้าวแลงคือเก่าครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็จะมี อันนี้ ต้มยำอิหยังก็คือเขาเอิ้นไหม ต้มยำคาจีหมู
หาหมูซื่อๆก็ได้ดอกนี้
คาจีหมูแล้วก็ ตำบักถั่วโอ้ยหน้าตาตำบักถั่วก็เป็นตาแซ่บแต่พี่น้องมึงเนี่ย สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยแล้วก็ปลา ทอด แล้วก็หยังแน่นั่นนี่ของแซ่บอีสานครับดักแด้ดักแด้พี่น้อง ดักแด้ได้มาจากบ้านครับ ผู้เฒ่าฝากมาให้กินครับ <laughs> ดักแด้ครับตำบักถั่วเนาะโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยอย่าอิจฉากันเด้อสำหรับผู้ นกเขา โอ้ยตัวน้องหัวมวนพี่น้องมึงนะ พอแซ่บมากแซ่บกันครับข้าวเหนียวได้พี่น้องได้เห็นมัน ข้าวเหนียวก็ซื้อมา หนึ่งบ่ท่านพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย อดซอดตำบักถั่วครับอีหลีเลยมึงเนี่ย โอ้ยเบิ่งหน้าตาซอยกันพี่น้อง หอมปลาแดกนงห่วยห่วยเลยพี่น้องเอ้ย แล้วก็นี่แหล้วต้มยำขาจีหมูนี่แหล้วสุดยอดหมองมันแซ่บสดร้อนๆพี่น้องเนี่ยอายทวนๆเลย โอ้ยอดซอดนี่เนาะ มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เอาทิลาก็สิถ่ายประมาณนี้แหละครับช่องของเอาทิลา JB Channel ก็สิ ถ่ายทำอาหารแซ่บๆให้เบิ่งแต่ละมื้อจังซี่ล่ะครับพี่น้องก็ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe เอาเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อ บ่เป็นหยังเด้ออันคันพื้นที่มันบ่ว่างบ่ได้ถ่ายกินให้เบิ่งพี่น้องกันมื้อใดพื้นที่ว่างก็จั่งสิได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องโอ้ยมาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดเลยอาหารมื้อนี้ อ่อนซ้อนตั้งแต่นี่แหล้วครับพี่น้องตำบักถั่วเบิ่งนะ ตำบักถั่วกับปลาทอดพี่น้อง ปลาแดดเดียวว่ะ ปลาแดดเดียวทอดแล้วก็นี่แล้วสดร้อนนี่ ไอ้ต้มยำกับอาจีแล้วก็นี่แหละครับพี่น้อง ของแซ่บอีสานกับดักแด้ดักแด้ดักแด้มาแต่บ้านเฮาครับฝากมาแต่บ้านครับ โอ้ยอ่อนซ่อนหลายพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอา บ่มีหยังหลายได้อสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้พี่น้องก็ถ่ายเบิ่งกับข้าวแซ่บๆนำกันจังซี่ล่ะครับพี่น้องกับข้าวเหนียวเด้อ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe เอาทิหลานำไปเด้อครับในช่อง เอาทิหลา JB Channel แล้วก็ช่อง เฮฮาภาษาอีสานทางเพจเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากฟังเพลงม่วนๆก็ไปทาง YouTube บ้านเพลงเอาทิหลาพี่น้อง ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe เอานำแน่ ทุกๆไอ้ช่องที่เอามีนั่นละ <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาบ่มีหยังหลายพี่น้องสำหรับเอาทิหลาประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อโอ้ยเนาะอ่อนซ่อนหลายกับข้าวแหม โอ้ยเนาะ เอาสำหรับเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เอาประมาณนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ